สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมาพบกับ แม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้แม่สิ มาเฮ็ด หยังแม่
ขนม เฮ็ดน้ำยาขนมจีนแกงเผ็ด แกงเผ็ด ไก่กินกับขนมจีน
จ้ะ ขนม น้ำยาขนมจีน
เออ
อันนี้เนื้อไก่ที่แม่ล้างสะอาดแล้วแม่ก็สับ
ไก่บ้าน ครับ
จ้ะ แม่สิแกงใส่หยัง
ใส่ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวนะครับ ยอดมะพร้าว อย่างมีไก่มี
พริกแกงเผ็ด
จ้ะ มีโหระพามีใบมะกรูดแล้วก็มีบักพริกแดงครับ
พริกแดง จ้ะยอดมะพร้าว
ส่วน
จ้ะ
เครื่องปรุงก็มี
ชูรสน้ำปลาเกลือรสดีนิดนึง
จ้ะ
น้ำมันเอาไว้ผัด
จ้ะกะทิพร้อมเด้อครับที่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง
กะทิพร้อม
ครับ พี่น้องไปเบิ่งการ เฮ็ดเลยนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เนื้อไก่นี่เฮาสับชิ้นใหญ่ๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาพอดีคำเอาแบบสะใจไปเลย เด้อครับเด้อ ใส่น้ำมันลงไปครับสิผัดเครื่องแกงก่อน
ไฟอ่อนๆจ้ะพี่น้อง
ผัดให้มันหอมๆ
ไฟอ่อนๆจ้ะก่อนคั่วให้มันหอมหอม
จ้ะ เอาไก่ไปผัดเลยเหรอ
ไก่คั่ว
ไก่
คั่วให้มันหอมก่อน
จ้ะ ผัดเข้าเครื่องแกงก่อน
ใส่เกลือกันพี่น้อง ใส่เกลือประมาณช้อนหนึ่ง น้ำตาลช้อนหนึ่ง ผงนัวนิดหน่อย ดี
แม่ใส่หยังใส่กะทิ
ใส่กะทิก่อน
อ๋อ โอ้โห
คนให้ไก่กับอันนี้มันเข้ากัน
จ้ะ
เดี๋ยวสิเติมน้ำเนาะ
เออ
คนให้กะทิกับน้ำมันกับอันนี้มันเข้ากัน เดี๋ยวมันสิไหม้โพด เอา เติมน้ำก่อนพ่อ
ประมาณเหยียกหนึง
ใส่อีกจักหน่อยวะ
เอาอีกบ่เฮ้ย
จักหน่อย นิดนึง จะเครื่องนึงพอ โอเค ใส่นี่หอดบักพร้าวลงไปพี่น้อง เราจะปิดฝาไฟมันปิดฝา
ใส่ยอดมะพร้าวลงไปครับ
สุกของไก่ละให้น้ำมันเดือด
กะทิเข้มข้น
มาพอปิดฝา จัก 5 นาทีเนาะ จึงมาเบิ่ง
จ้ะ
จึงมาใส่ผัก จึงมา
เดี๋ยวจะมาเบิ่งครับประมาณจัก5 นาทีก่อน นะแม่เนาะเพราะว่าไก่บ้านเขามันสุกเร็วแล้วอันนี้มันสุกเลยเด้ จะปะสิต้มให้มันเปื่อยเออมันนุ่ม
ให้มันนุ่มเออ ปิดฝาไว้ก่อน
จ้ะ ใส่ผักลงไปเลยแม่โอ้โห
เออนะ
นี่นะครับแกงกะทิ
ใบบักกูดพี่น้อง
ใบมะกรูดกับ
บักพริก โหระพาใส่บ่เบิดเลย
โหระพาครับ
มากเลย โอ้สุดยอดเลยพ่อ
อลังการงานสร้างเนื้อเฮาก็เต็มๆไปเลยครับเนื้อไก่ กินกับข้าวก็ได้เด้อครับบ่จำเป็นต้องกินกับขนมจีนอย่างเดียว อันนี้แม่
กับเขาก็ได้ สะใจเลยพ่อใหญ่หน่อยเรา
สะใจเลยครับ
ไปซื้อเลยหน่อยแล้วว่า เปื่อยแล้วพอ
แม่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วมั้ย
เดี๋ยวสิซีมันก่อนจังนึง
จ้ะ
ซีมันก่อนได้บ่เดี๋ยวจะเติม
จ้ะ ยังไงคุณแม่ ขาดเหลืออย่าง สีสันหน้าตา
เติมหวานนิดเดียว
อือหือ
หวานนิดนึง
จ้ะ
พอละ ปิดไฟเลย โอ้จะแซ่บคักเนาะ หอมห่วยๆเลย มีแต่ตัวนี้ไง กินกับขนมจีน เสียแต่บ่มีอัน เลือดไก่นะพ่อ บ่มีตับไก่พ่อใหญ่เลย เลือดไก่คำแล้วพี่น้องบ่ได้ มี
โอเคแล้วพ่อแม่
เดี๋ยวไปกินกันเลย
จ้า โอเคครับพี่น้องนี่สุดยอด ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับแม่ปิดไฟแล้ว
จ้ะ จะสิตักใส่ถ้วย
กินกับขนมจีนมาแม่
แม่
อือหือ มาเมือง ว่าหน้าตามันสิน่ารับประทานมันไหน หาถ้วยกัน
หาถ้วยกันพี่น้อง
เฮ็ดกับบ่ยุ่งยากครับพี่น้อง พี่น้องสามารถเฮ็ดได้ จ้ะแม่
เที่ยให้นะพ่อ
จ้ะเดี๋ยวเคลียร์ให้นะ เราเดินทาง ตักเลยครับคุณแม่
เนาะ
ร้อนๆควันออกเฮ้ยๆเลย ไปซื้อคือเจ้ามันได้หน่อยครับพี่น้อง
ติด3ตัว50 บาทเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ นี่เอาแบบสะใจเลยบัดนี้ อ่ะ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ไปพ่อ
โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิควนบ้านเนาะ แกงเผ็ด
ที่ไก่
แกงเผ็ด
แกงเผ็ด ขนมจีนแกงเผ็ดไก่
จ้ะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง